เป็น รถเที่ยวขึ้นนะครับสายเหนือนะครับขบวนที่สองศูนย์หนึ่งนะครับ รถธรรมดานะครับ กรุงเทพปลายทางพิษณุโลกนะครับอีกสักครู่นะครับจะเข้าจอดชานชาลาดอนเมืองนะครับ ชานชาลาที่สองสถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับวันแรงงานแห่งชาตินะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับการเดินทางเช้านี้นะครับ ด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดหนึ่งกรุงเทพอุบลนะครับ ที่นั่งเต็มนะครับ มาแล้วครับ ธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะครับ ได้อาสตอมสี่หนึ่งสองสี่นะครับ